สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวปั๊มออกซิเจนโซล่าเซลล์นะครับ ตัวปั๊มจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีท่อลมจ่ายออกมาทางนี้ ส่วนทางนี้จะเป็นสายไฟต่อกับตัว ยู เอส บี ที่เป็น แหล่งจ่ายไฟจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็ผมจะมีตัวแยกลมนะครับ แบบนี้ ตอนนี้ผมจ่ายลมอยู่ที่ สี่ จุดนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นบ่อของลูกปลานะครับ ซึ่งผมจะปรับลมไม่ให้แรงนะครับ ของลูกปลา ส่วนวิธีการปรับนะครับ ก็คือสามารถหมุนตรงนี้นะครับ ถ้าหมุนตามเข็มนะครับ มันจะเป็นการปิดลมนะครับ แบบนี้ ปิดลม นี่ครับ หมุนตามเข็มนะครับ ถ้าหมุนทวนเข็มก็จะเป็นการเปิดลมนะครับ เปิดลมให้แรงขึ้น แบบนี้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ปรับจะให้แรงที่สุดเลยก็ได้นะครับ แต่แรงมากก็ไม่ดีนะครับ ก็ต้องปรับให้พอดีกับบ่อของเรา ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการปรับลม ส่วนนี้คือแหล่งจ่ายไฟนะครับ ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สเปคแผงของมันก็จะ นี่ครับ เป็นแผง หก โวลต์นะครับ จ่ายไฟได้สูงสุดที่ สอง แอมป์ แล้วก็โวลต์ open circuit จะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง โวลต์นะครับ แล้วก็กระแส short circuit จะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่ แอมป์นะครับ ซึ่งมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ของปั๊ม ปั๊มลมนะครับ จะกินไฟไม่ถึง ไม่ถึง หนึ่ง แอมป์นะครับ ก็ใช้แผงนี้ก็เวลาแดดอ่อนๆก็จะทำงานได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในร่มนะครับ ประมาณนี้ นี่คือของ คือสเปคของแผงนะครับ นะครับ ถ้าลมมันแรงมากนะครับ ก็สามารถปรับลงได้แบบนี้นะครับ นะครับ ให้พอดีกับบ่อ ให้ปลามันว่ายได้สบาย นี่ครับ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ สวัสดีครับ